สวัสดีครับพี่น้องพูดคุยกันนะครับมื้อนี้ครับ เงียบไปโดด ท่ออินเตอร์นี่ก็เป็นโรคประจำตัวของ Ford นะครับ พี่น้องครับ แล้วก็เซ็นเซอร์สองตัวนี้ครับผม ก็กะว่าจะสั่งอะไรมาเปลี่ยนแล้วล่ะครับ พี่น้องครับ อายุการใช้งานก็ได้แล้วแสนกิโล รถอายุได้หกปี ท่ออินเตอร์แตกนี่ก็ยังพอเอาเทปกาวมาติดพอไปได้นะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าเซ็นเซอร์สองตัวนี้ถ้าเสียก็ต้องขึ้นรถสไลด์นะครับ พี่น้องครับ รถสไลด์ก็แพงนะครับ พี่น้องครับ อยากแนะนำให้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ผมว่าจะสั่งอะไรจากมูโกช็อปมาเปลี่ยนเบิงนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าอะไรเพิ่นก็เพิ่นว่าเป็นของแท้นะครับ พี่น้องครับ ถ้าของแท้นี่บ่ต้องห่วงเลยครับ พี่น้องอายุการใช้งานนี่ได้โดนแท้แน่นอนครับ พี่น้องว่าจะลองสั่งมามาอยู่ครับ ว่าแท้บ่นะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามไว้นะครับ ผม ติดตามเบิ่งนำกันนำกันครับ ผมว่าจะสั่งอะไรจากมูโกช็อปนี่แหละครับ มาเปลี่ยนเบิงถ้าอะไรมาถึง ผมก็จะรีวิวให้พี่น้องเบิ่งคือกันแหละครับ ผม ว่าเป็นจังใดนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยครับ พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะสั่งอะไรมาเปลี่ยนเบิ่งร้านนี้ครับ ผมจากมูโกช็อปนะครับ ผม คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แล้วครับ ผมขอบคุณครับ